สวัสดีเจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวรรคต่อไปของนายนรินทร์เมื่อคืนนี้ที่ได้พูดกึ่งกึ่งทวงบุญคุณเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคดีหลักนะคะ อีเถิกจะว่าไงเอ่ยถ้ามาได้ยินวรรคนี้
แล้วเราก็รอดูฎีกา อันนี้สิ่งที่เรา สิ่งที่เราทำอยู่ แก้ไข เราแก้ไขในส่วนที่เราเรากระทำกับเขา ส่วนคนที่จะให้อภัยไม่ให้อภัยกับผม เอฟ ซี พอต่อจะให้อภัยไม่ให้อภัย ผมไม่มีความหวัง แต่ แต่เราทำเพราะว่าเราทำเต็มที่ พี่ก็คงรู้ว่าผมช่วยอะไรพี่บ้าง อืม ป้าแตนก็คงรู้ว่าผมช่วยอะไรพี่บ้าง ในส่วนที่มันจำเป็น อันนี้ผมบอกตรงนะ ผมก็ช่วยพี่ได้เท่าที่ผมช่วยได้ ถ้าวันหนึ่งลุงได้ออกมาจากข้อมูลบางอย่างที่ผมให้ให้พี่ไปก็ก็ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่พี่จะพูดถึงผมบ้างหรือไม่ไม่พูดก็แล้วไป ผมผมไม่ว่าในในส่วนนี้ ในส่วนนี้
ฟังวรรคนี้แล้วให้นึกถึงคลิปนั้นจำได้ไหมคะ ที่ตอนที่ไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยเปิดบริษัทใหม่ๆแล้วไอ้ไหลก็ขันอาสาว่าจะทำสตูดิโอให้ตกแต่งนู่นนี่เป็นห้องไลฟ์สดจัดระบบอะไรอย่างไงให้อีเถิกก็มานั่งไลฟ์สดนะคะพอสักพักหนึ่งไอ้ไหลก็เริ่มถามเรื่องเงินเงินทองทองว่าตกลงพี่จะช่วยค่าไฟยังไงมาถ่ายแต่ละครั้งจะจ่ายเพราะมันต้องเปิดไฟตรงนั้นตรงนี้จะจ่ายอะไรยังไงหรือจะเออเช่าไปเลยนะหรือจะอะไรยังไงหรือจะจ่ายเป็นรายครั้งว่ายังไงอีเถิกก็บอกทำนองว่าคือขอใช้ฟรีไปก่อนอะไรแบบนี้เหมือนกับว่ากูไม่ได้ร้องขอมึงทำมาเองนี้ไอ้ไหลก็เลยทำคลิปทำนองที่ว่าไอ้นี่ก็ของกูไอ้นี่ก็ของกูไฟนี่กูซื้อมาชุดเท่าไหร่ชุดเป็นล้านชุดนั่นชุดนี่กูทำวอลเปเปอร์ให้ก็ของกูทำให้มึงได้ดีคือน้ำใจเด้น้ำใจน้ำใจคือน้ำใจแต่มาทวงเงินเขาว่าเขาจะจ่ายยังไงอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะพี่ก็คงรู้อยู่นะว่าผมช่วยอะไรพี่ผมช่วยเต็มที่นะคะอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะและไอ้ตอนที่คุณใส่ร้ายถ้าสมมตินะคะคุณช่วยเขาเพราะคุณมองว่าเขาบริสุทธิ์ทำไมตอนนั้นคุณใส่ร้ายใส่ความเขาว่าเขาเป็นคนฆ่าน้องชมพู่เพื่อที่จะเอาน้องชมพู่ไปบูชายันคุณนั่งพูดมาตลอดสองปีมันคืออะไรวันนี้คุณบอกว่าคุณช่วยเต็มที่แล้วคุณก็มั่นใจว่าพี่เขยคุณเนี่ยจะหลุดจากคดีเพราะสิ่งที่คุณช่วยไปถ้าคุณมีอะไรที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พี่เขยตั้งแต่ต้นอมไว้ทำเหี้ยอะไรคะ นี่คือสิ่งที่พี่สาวคุณคิด คุณถึงต้องพยายามเรียกร้อง พี่รู้อยู่นะว่าผมช่วยอะไร พี่รู้อยู่นะ คุณกำลังทวงบุญคุณเขา คุณกำลังทำให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าถ้าจะพัดจะผูไอ้พวยได้รับผลประโยชน์จากฎีกา อาจจะลดโทษลงหรืออะไรก็ตามที ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากฝีมือของคุณนั่งที่อีถึกไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งแต่คุณพยายามประกาศให้รู้ว่าทั้งหมดเป็นฝีมือคุณ คุณไม่พูดหรอกว่าฎีกาเขาคุณไม่พูดเพราะคุณไม่รู้เพราะเขาไม่ได้คุยอะไรกับคุณเลย แต่คุณพยายามเคลมประกันว่าทั้งหมดเป็นฝีมือการช่วยของเขาที่เขาช่วยคุณช่วยเต็มที่ คุณส่งคลิป คุณส่งภาพ คุณส่งนั่น คุณ คุณให้ทุกอย่าง พี่ต้องรู้นะว่าผมช่วยอะไรไปบ้าง นี่คือสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ คุณกำลังทวงบุญคุณ คุณกำลังจะหลอกให้ เอฟ ซี พอตอเข้าใจว่าถ้าไอ้พวยรอด นั่นรอดเพราะคุณมีหลักฐานสำคัญที่ทำให้ไอ้พวยหลุด แต่ถ้าไอ้พวยรอดจริงๆ แล้วมันเกิดจากหลักฐานที่คุณมีจริงๆอีเถิกลูกๆมันและ เอฟ ซี ของมันควรจะต้องเกลียดขี้หน้าคุณ ว่าคนสันดานเหี้ยอย่างคุณ มีของที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคนคนหนึ่ง คุณรู้ไหมว่า สองแปดแปด มันสูงถึงประหารชีวิต ถ้าคุณมีหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าเขาบริสุทธิ์ แต่คุณเก็บงำเอาไว้คุณกลับมาชี้ว่าเขาเป็นคนฆ่าแน่ๆอะไรอย่างนี้ คุณต้องเหี้ยเบอร์ไหน วันนี้พอคุณไม่มี เอฟ ซี คุณต้องการทำมาหาแดก คุณถึงเอาหลักฐานอันนี้มาช่วยให้คนพ้นผิดพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ มันต้องจังไรเบอร์ไหน โคตรพ่อโคตรแม่สั่งสอนมาอย่างไร พี่สาวคุณทุกวันนี้ที่ไม่เอาครอบครัวแล้วเมินไม่มองพวกคุณ เพราะเขาคิดอย่างฉันเนี่ยแหละ อยู่ตั้งนานพวกมึงทำไมไม่มาช่วย มึงด่าเข้ามาสองปี ทั้งเอาพ่อเอาแม่มานั่งด่าเขา ด่าไอ้พวย ทุกอย่างสารพัด เดี๋ยวก็จ่อไมค์ เดี๋ยวก็จ่อไมค์ แต่วันนี้มาบอกว่า อูพี่ต้องรู้นะน้องช่วยเต็มที่ น้องทำทุกอย่าง แต่ก่อนมึงพูดตรงกันข้าม มึงทำทุกอย่างที่จะพิสูจน์ความเลวของเขา วันนี้ทำทุกอย่างที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา มึงเป็นคนประเภทไหน พ่อแม่มึงสั่งสอนมึงมาอย่างไร อีเถิกคงคิด เหมือนที่ดิฉันคิด ใครจะคบคนอย่างนี้ ยามตกอับยามไม่มีแดกมาช่วยเต็มที่ พยายามมีมีเพื่อนมีฝูงมีอะไรกระทืบเต็มที่เหมือนกัน
จะไม่จะไม่อะไรยังไง แต่วันนี้แต่วันฎีกาผมจะไปอยู่ ผมในวันที่แบบ เอ่ออยู่ในชั้นฎีกาผมผมจะไปอยู่ผมจะไปฟังอยู่ แต่ก็คุยกับกับน้าอยู่ว่า กับน้าต่ายอยู่ว่าน้าต่ายมันจะเข้าไปฟังข้างในผมว่าเออเขาจะว่าเราไหมเนาะกำลังกำลังคิดอยู่ ในเรื่องฎีกานะนะ อันนี้ในส่วนในส่วนของคดีคดีใหญ่ ก็ก็ ก็ว่าไปตามนั้น เราก็ช่วยทุกอย่างเลยแหละ ผมช่วยทุกอย่าง ส่งคลิปวิดีโอไปส่งเอกสารไปส่งภาพอะไรไปก็ ก็ก็ก็ช่วยเต็มที่นะผมก็ช่วยเต็มที่ อันนี้ที่พูดเนี่ย จะให้หลานๆได้ยินว่าเออ น้าไม่ทิ้งนะน้าไม่ทิ้ง น้าช่วยอยู่ อืม น้าก็ช่วยอยู่ แต่ว่าจะได้ผลไม่ได้ผลอะไรยังไงก็แล้วแต่ น้าก็ช่วยเต็มที่แหละ ก็แก้แก้ไขเท่าที่ เราช่วยได้ ในส่วนนี้
ดิฉันคิดว่าถ้าหลานคนโตได้ยินคงนึกในใจว่า ถ้ากูเตะปากน้าได้กูคงเตะอะ ทำพ่อกูติดคุกแล้วตอนนี้มาช่วยเต็มที่ตอนนั้นมึงด่าพ่อกูว่ายังไงมึงเล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่ายังไงว่าพ่อกูนี่วิ่งไล่ตีกูลั่นสวนยางจับกูทุบจับกูขังพ่อกูเลวพ่อกูบัดซบพ่อกูเตะแม่กูพ่อกูไปนอกใจนอนกุดมีชู้แม่กูไปกี่สันไปท้องไม่มีพ่ออยู่ที่ขอนแก่น บอกวันนี้บอกก็อยากให้หลานๆรู้ว่าน้าช่วยเต็มที่แล้วไถ่บาปที่ทำแล้วตอนนั้นที่ทำเนี่ยอย่าบอกนะว่าถูก ล้างสมองณอายุขนาดนี้แล้วไปโดนล้างสมองได้ยังไง เรียนสูงกว่าทุกคนในบ้านบวชเรียนมาด้วย โดนล้างสมองได้ยังไง ไปเอามาจากไหนว่าแม่ผมไปท้องไม่มีพ่ออยู่ขอนแก่นไปเอามาจากไหนว่าพ่อผมเยี่ยวกลางบ้านไปเอามาจากไหนว่าพ่อผมไล่ตีผมทารุณโหดร้ายกับผม น้าไปเอามาจากไหนมาพูดให้ครอบครัวผม บรรลัยชิบหายเพราะพ่อผมติดคุก น้ามาพูดเสียงอ่อนว่าอยากให้หลานรู้ว่าน้าช่วยเต็มที่ ตอนนู้นน้าก็ช่วยให้พ่อผมติดคุกเต็มที่วันนี้น้าบอกจะช่วยให้พ่อผมออกจากคุกเต็มที่ผมควรจะเชื่อน้าหรือไม่ ไอ้คลิปไอ้ภาพไอ้เสียงน้ามีมาตั้งนานแล้วทำไมน้าเพิ่งเอาออกมา ทำไมไม่เอาออกมาช่วยพ่อผมก่อนที่พ่อผม จะโดนสองแปดแปดและเข้าไปอยู่ในคุก เด็กๆคงอยากถามไอ้น้าชาติชั่วตัวนี้แบบนี้นะคะ
ในส่วนที่สองก็คือว่าในเรื่องคดีของผม ในส่วนเรื่องคดีของผมเนี่ยก็รอดูวันที่สิบแปด สิบแปดก็รอเคลียร์กันแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไร ในส่วนเรื่องของปัญหาของผม ที่เกิดขึ้น วันสองวันมานี้ ก็ปล่อยไป แล้วแต่ใครจะไปทำประเด็นผมไม่ทราบ ใครอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผมกับแม่ กับครอบครัวแม่ เอ่ออันนี้ผมบอกตรงว่า จะไม่มีวัน ผมใช้คำว่าจะไม่มีวันที่จะทำให้ผมกับครอบครัว ของแม่เนี่ยมีปัญหากัน ผมจะเคารพแล้วก็ จะก็
ทั้งหมดทุกวรรคที่เอามาให้ดูเนี่ยให้ดูอาการของไอ้ไหลเมื่อคืนนี้หมอบราบคาบแก้วคดีผมก็ไปแต่เรื่องแม่กับผมเนี่ยรับรองไม่มีทางเลยที่เราจะไม่มีวันที่ฉันจะจากเธอต้องเกาะไว้ตลอดเพราะถ้าไม่เกาะแม่ไม่มีแดกค่ะนะคะ ในวรรคแรกเนี่ยมีการพูดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยลุงได้ออกมาเพราะสิ่งที่ผมช่วยไปเท่านี้ก็เป็นการเคลมบอกแล้วทั้งๆที่ ไอ้สิ่งที่ช่วยไปมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะคะเขาพยายามพูดว่าเรื่องนี้จุดอ่อนอยู่ที่แรงจูงใจไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ จุดอ่อนของเรื่องนี้ ของฝ่ายจำเลยนะคะอยู่ที่แก้ไทม์ไลน์ยังไงแก้นิติวิทยาศาสตร์อย่างไร แรงจูงใจไม่จำเป็นค่ะ คดีบางคดีไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยแต่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าไอ้คนนี้ทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไอ้ไหลเอาให้ไปเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาปีสองสองสองสาม ไอ้ไหลพูดไอ้ไหลทำไอ้ไหลชี้เป้าทุกอย่างว่าไอ้พวยต้องทำอันนี้แน่ๆแล้วไม่ได้ทำคนเดียวทำเพราะอะไรมีอยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวยเป็นเพราะความเกลียดชังคนในตระกูลหลาโพเพราะทะเลาะกันกับลูกชายคนเดียวก็เลยคิดจะแก้แค้นล้างแค้นนะคะแรงจูงใจคือต้องการทำร้ายจิตใจคนหลาโพก็เลยเอาเด็กไปทิ้งไว้ให้เสียชีวิต ไอ้ไหลพูดอย่างนี้มาโดยตลอดแล้วบรรยายรายละเอียดว่าเด็กตายที่ไหนเด็กตายยังไงเอาไปแช่น้ำแข็งยังไงบรรจงวางแบบไหนตลอดสองปีเขาพูดอย่างนี้ตลอด พอไม่ได้ผลประโยชน์จากฝั่งผู้สูญเสียแล้วก็ กลับไปเลียฝั่งจำเลยผมช่วยเต็มที่หลานๆต้องมาฟังนะเพราะว่าตอนนี้ ไอ้ไหลไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะ ในนาของมันขายอะไรก็ไม่ได้ วันหนึ่งขายไข่ ได้แผงหนึ่ง แผงกว่าๆร้อยกว่าบาท มันยังมีค่างวดรถต้องส่ง ค่าไฟอะไรหลายอย่างค่าเน็ตค่าอะไรสารพัดที่ต้องใช้ มันหาไม่พอแดก นะเพราะตอนนั้นต้องหารายได้จาก YouTube นะคะ ช่วยเต็มที่ เพราะต้องการ เอฟ ซี มา สนับสนุนนั่นเอง คุณคิดดูอาดูภาพนี้ ดูดีๆนะคะ ตลาดวันพุธที่ตาชาญทำหมูอะไรไป ตลาดวายแล้วไม่มีคนแล้ว ของยังเหลือบานเบิก ถุงหมูยังเหลือเต็มไม่มีคนซื้อ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งไปขายครั้งหนึ่งได้เงินเท่าไหร่ พอยาไส้กันไหม ลูกชายยังต้องเติมน้ำมันรถยังต้องนั่นต้องนี่ ยังต้องมีค่างวดรถ นอกจากขายตรงนี้แล้วก็มีขายอะไร ขายไข่ ตอนนี้รอความหวังว่าจะขายปลาได้ เพราะฉะนั้นแต่ละวันแต่ละวันของในนายังไม่เป็นเงิน แต่ทำการเกษตรมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ คนทำมาสิบกว่าปี ถ้าเป็นปีแรกๆยังไม่ค่อยได้อะไรเข้าใจ แต่นี่สิบกว่าปีแล้ว ทุกวันมันควรจะอยู่ได้ด้วยการเกษตรแล้ว นี่ถ้าไม่ทำ YouTube แม่อยู่ไม่ได้เลย ทีนี้พอพอมีเงินก็ไปหลงกับอะไรก็ไม่รู้ และ เอฟ ซี ก็ให้เป็นอะไร ให้เป็นเบียร์ เป็นค่าเบียร์ ไอ้นี่ก็ไปซื้อมาเป็นลัง แล้วก็แดกเมา แดกเมา แดกเมา พอหมดแล้วก็อดอยากปากแห้งไป รอว่าใคร เอฟ ซี คนไหนจะโยนเศษเงินมาให้อีก และพอเมาแล้วขึ้นไลฟ์ก็ไม่ได้เงิน เพราะเปิดเพลงติดแดงก็ต้องลบทิ้ง คือไม่ต้องทำมาหาแดกนั่งเมา ตอนนี้ถึงได้พยายามพูดเคลมไว้ว่าถ้าไอ้พวยได้ประโยชน์จากการฎีกาไม่ว่าจะลดโทษลงเลย มันจะบอกว่าเป็นฝีมือมัน พี่ต้องรู้นะว่าผมช่วยอะไร ผมช่วยเต็มที่ ไม่ต่างจากวันที่มันไปทวงบุญคุณว่านำใจเด้ นำใจ นำใจเด้นั่นน่ะ จากที่เคยด่าสาวิตรีมาก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน มันก็หันมาด่าไอ้พวยอีถึกทันที แล้วค่อยๆขยับมาขยับมา แต่ยังไม่กล้าเข้ามาหาสาวิตรี ในตอนที่มันออกจากไอ้พวยใหม่ๆ เหมือนกับตอนที่ออกจากสาวิตรีใหม่ๆในปีสองศูนย์ไปปีสองศูนย์ ยังไม่กล้าเข้าไปหาไอ้พวย ยังนั่งกระหนมกระเหนียมอยู่นะคะ ปีสองหนึ่งประมาณเดือนเมษาถึงได้กล้าเข้าหาไอ้พวย แต่ออกจากสาวิตรีตั้งแต่ต้นปีสองหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ค่อยกล้าแบบเดียวกันค่ะ ใช้เทคนิคแบบเดียวกัน ตอนนี้พยายามจะพูดให้อีถึกเนี่ย สำนึกบุญคุณให้ เอฟ ซี พอตอรู้ว่า มันมีบุญคุณกับอีถึกแค่ไหน ให้ลูกอีถึกเข้าใจว่าน้านี่ทำเต็มที่ แต่น้าอย่าลืมนะ น้าพยายามกระทืบพยายามจะถีบพ่อเขาเข้าคุกเต็มที่เหมือนกัน